พี่น้องออกมาจากป่าซะมาเมื่อยแห้งคักแท้บาดนี้
พอดีมีบักโม่
ห่อเขาก็บ่ได้ห่อมา
ใจละ
พอดีโชคดีกำนันเพิ่นซื้อบักโม่มาสองหน่วยพี่น้อง
เขากับพี่ตัวไม่
เฮ็ดจังใดล่ะบาดนี้
หาเครื่องนี่แหละทุกวัน
เออ มันเลยสิได้กินบักแตงโมในป่าบ่แม่นกินข้าวป่าได้บาดนี้
โอ้จั่วโลด
กินบักโม่ป่าได้บาดพี่น้องหิวแห้ง
ตัวในมันตากับมันนี่
แต่ละคน โอ้ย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 ซะมาเมื่อยแห้งคักแต่พี่น้องมื้อนี้ มันแดดซะแล้วบ่มีฝน
แม่นอยู่มันแดดแห้ง
อืม มาเด้อมากินบักโม่แก่เมื่อยน้ำกันพี่น้องน้ำกับบ่พากันเอามาได้เดียวนี่ บ่ได้หยังจักแนวมื้อนี้ว่าสิมาข้าวเดียว
เก่งแล้ว
อีหลีเอา
ว่าสิมาข้าวเดียวจ้าเอาเลยเอาเลยมาแม่
นำนำ
มาแม่สายลุย
มาแล้วก็มา
น้อมสายลุยน้อยสายลุยตุน สายลุยดาว ลุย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 
มีแห้งตัว
เอาแม่อีหนิมคือนั่งไก่เถอะเอา
เดบ่ถึงเลยมาเจ
อืม อืม
เอาแม่ยายดี
เอาเลยจ้าเอาเอามาแม่น้อย
อืม
หวานบ่
หวานจ้ะ
โอ้ย
กินแท่น้ำ
มีแห้งยาว
มีแห้งยาวแล้วจ้ะ
ได้ของหวานสิ
นี่แหละพี่น้อง
ได้ของหวานเข้าไปก็
กินบักแตงโม
ปรับปรุง
กะไข่อยู่ขอบคุณค่ะ
ว่ามีกำลังหอดสิไปหยิบเอาพี่น้อง
ได้หยิบให้
ผู้ ผู้พาได้หยิบมาให้ มึงนี้พี่น้อง
แล้วแต่สิมาเอามาให้กินว่ะ
แล้วแต่เจ้ามาให้กิน
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นสูตรกัน
เมื่อยคักหลาย
ขาปั้น
กูไปได้มึงตาย
ขาปั้นขาปั้น
เพิ่น หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมก็หิวบ่หัวหน้าทีม
ขาปั้น ปั้น แล้ว
จักสิรอดบ่รอดมื้อนี้
ตัว
พี่น้องเอ้ย ขอบคุณบักแตงโมกำนันเด้อรอดตายย้อนบักแตงโม อืม
มันเป็นน้ำเนาะใช่
มันได้กินได้เดีย
หวานพี่น้อง คันแม่นเอาแนวกลืนบ่ลงนี่จ้อยเด้
อืม
อันนี้มันเป็นแตงโมซะแล้วพี่น้อง
หน่วยนี่เป็นยังไงยาย
อืม
กินมันเบิดซ้อนเขาจังเมีย
จากมึง
อืม
มัน
อืม
หน่วยนี่ก็งาม
แดง
สวยงามหวานพร้อมเนาะสีดี สีก็สวย หวานกับหวานหวานหวานบ่เคยกินบักแตงโมแซ่บเท่านี้มาก่อนเลยพี่น้อง
กินแตงโมซ้ำกินน้ำจ้ะ
เนาะ
จ้า
บักแตงโมหน่วยนี่สองหน่วยนี่แซ่บค่ะกำนันเลยขอบคุณหลายๆเด้อ
มันแซ่บน้ำเมียซื้อบอก
ซอยชีวิต อืม
หิวแล้ว
ครับ
บ่ตายย้อนบักแตงโมพี่น้อง โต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 คือลำบากแง่งกะแต่งวดนี่ อืม อืม
แดงความเนาะแดงเข้า
อืม
เมื่อนี้ยังจำกินน้ำตาลที
อืม
หวานบ่อืม ในมันเฮาก็หวานไปแถวนี้ละมาแถวนาเฮาก็มาเก็บกินเลย
จ้า
ไม่ต้องซื้อบ่
อืม แม่น
บ่ต้องซื้อมามันบ่
อืม
อืมเอาเสียนี่แหละติด
อืมก็เอานี่เดี๋ยวเสียหีนาเฮานี่เด้อ
กินกินมันเบิดเฮา
เอาอีกบ่ยิน
เอาหน่วยไม้มาซิมก็เก็บไปบ่ได้
ปลาตอนนี้คือตอนใหญ่แต่มีกำนัน
เอา อืม
ตอนนี้ไงโลด
สองตีนสองมือปานเล็กหน่อยเด้อ อืมมันเหนียวหวานเออ
อืมจะไปเอาดอก ไปเอาดอก เขาว่าจะไม่ทอง
เนาะนางกินน้ำโมบ่
นี่คือบ่เมีย
นั่งอยากขอซะร้อยอยู่นะ
ยืน ยืนยัน
กินแล้วเบิดนิ่มนึงแล้ว
ยืนยันตัวว่ามาเอาได้
อันนี้ก็ เป็นยังไงนี่ ไปบ่ได้นี่ต้องได้
เพราะว่านี้
ยื่นส่งมาให้เด่น
ต้องให้ส่งมาให้ได้ไปก็
เอ้าอันนี้ก็ไปบ่ได้ได้ยื่นมาให้คือกัน
ยืนยันตัวว่ามาเอาได้
ตาหมู่บ้านไหนโอ้อยู่เขาน้ำให้อยู่ตลอดเด้
อืม ยัน เพราะว่าผู้นี้บริจาคเลือดเมื่อวานพี่น้อง
เพื่อหน่วยนี้น้ำแห้งหน่วยที่แรกน้ำแห้งต้องกินหน่วยน้ำแห้งซะก่อน
อืม
มีบ้านเนาะ
แต่ว่าหน่วยนี้มันสิไปทางอัน
แซ่บแซ่บ
มันจะไปทางเขาแล้ว
สู้บ่
มันเลยหวาน
โอ้หมดหมด
โอ้ยกำลังขึ้นมาแล้วพี่น้องหันเมื่อยเมื่อย แตงโมหวานหวานๆเด้
อืมนั่นนี่มันเป็นมันไก่สิลมแล้วแต่ว่ามันหวาน
อ
เจ้าข่อยมักจำนี่ได้แต่นี่
หน่วยที่สองบ่
บ่
มันตก
อืม
จ้า
ใจจ้ะ
ข่อยมักจำเนี่ย
นี่บ่หน่วยที่สอง
มันเป็นเนื้อทรายแล้ว
เขาเอ่นว่า เนื้อมันล่มแล้วเนาะ
จ้าเนื้อทราย
อืม เนื้อทราย นี่ เนื้อทรายมันสิเป็นประมาณนี้ อืม
บ่ตายหรอกเอ้ย
อืม
แซ่บ
บ่ตาย
หวาน
ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้ว
เจ้าหิวน้ำแล้ว
อาจจะกินอยู่หันน้อยๆว่าจหรือตนย่ายวนหรืออะไรจงไว้ให้เล่าน้ำ เดี๋ยว
เนี่ย น้ำอยู่ใส่
หักเมีย
ต้นขวด
หักเมีย
บ้าน
อยู่หน้ารถ
กว่า
บ่ได้กินได้บัดนั้นมาล้างมีด
โอ้ยกำนันเลยอืมเอา
อืมเอากินน้ำแตงโมนี่ละ
อืม
หน่วยข้างโยดโยดเลย
กินได้กินกินไม่เบิดห้อง
หน่วยข้างโยดโยดปั่นเด็กหน่อยเว้ย
เอา หน่วยกล้าตาย
เนาะมันคือสมัยตะกี้เนาะ เงื่อนข้างอยู่อยู่ด้วย
ย่อยกับมันย่อยท่อนตัวเอาก็เต็ดออกเอาตัว
เจ้าก็จ้างเพชรพ่อซื้อบักแตงโมเนาะ
เนาะไปไป
อืม
เจ้าคือบ่เปียกไอ้นอน อืมเห็นไหม มันอยากทาดีเขา เอามาให้เอามาให้บ่เอาถ้าเขา
มันไป ไปเออ
<laughs>
ยืน
บ่ไหวแล้วเตี้ย
ก็จังว่าว่ายืนยันตัวว่ามาเอาได้
อืม
นิ่มกันนะ
แต่ละคนก็ง้อมบ่มีแนวคือแล้วพี่น้อง
ย้อนปาดนะนะ ฉันกินถนัด
บ่เอาด้วย
มันจะกินถนัดอาจารย์คนว่า
มันกินง่ายกว่า
มันมีแสวแหน
อืมคือกัน